แข่งคราวนี้นะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเราจะชนะเสมอไปต้องถือว่าต้องไล่กวด ต้องยอมรับว่าเป็นมวยรอง การแข่งขันทางการเมืองมีแพ้มีชนะ ปี 62 เขต 1ผมแพ้ กลับมาเขต 1ผมชนะ กลับมาคราวนี้กติกาท้องถิ่นกับกติกาเลือกตั้งระดับชาติมันไม่เหมือนเดิม กติกาเลือกตั้งแบบท้องถิ่นเลือกตั้งข้ามเขตก็ได้ เลือกตั้งล่วงหน้าก็ได้ ครอบครัวที่อยู่ไต้หวันอยู่เกาหลีใต้อยู่ญี่ปุ่นอยู่สิงคโปร์กลับมาเลือกก็ได้ เพราะฉะนั้นจะไล่กวดยังไง ต้องขอพลังจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดุงที่อยู่ที่นี่ กลับไปบอกคนที่ไม่ได้มาอย่างน้อย4 คน 1 คนรับผิดชอบ4 คนไปช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกเขาว่าเธอวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้มีเลือกตั้งคูหาเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงพิทักษ์ภาษีของพวกเรา ถ้าทำแบบนี้บอกเขาว่า 24 ไปเลือกตั้งกันเยอะๆขอหมายเลข 1ไปใช้สิทธิ์กันแบบนี้เรามีสิทธิ์ไล่กวดได้แน่นอนครับพี่น้องอย่างนี้ทำให้ค่อยได้ พอชนะ พอมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆจะทำยังไง ให้อุดรเปลี่ยนด้วย แบบพรรคประชาชนนี่ชนะอย่างเดียวไม่พอชนะแล้วต้องเปลี่ยนแพ้ก็ไม่กลัว แพ้ก็ไม่กลัว กลัวชนะแล้วเปลี่ยนแปลงเพื่อพี่น้องไม่ได้เพราะรู้ว่าคาดหวังไว้สูง ชนะแล้วต้องเปลี่ยนอุดรให้ได้ถ้าชนะแล้วเปลี่ยนไม่ได้ขายขี้หน้า จะทำยังไงให้อุดรเปลี่ยนแน่นอนงบประมาณที่มีอยู่ 1,200 ต้องใช้ต้องเอาทีมสสของพรรคประชาชนทั้งหมดระดมสมองช่วยกันแก้กฎหมายและลงมาทำให้อุดรเปลี่ยนให้ได้ พรรคประชาชน ยังเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทย ถึงแม้ว่าเขาจะผลักให้ไปเป็นฝ่ายค้านถึงแม้เขาจะยุบพรรค ถึงแม้เขาจะตัดสิทธิ์คนที่ชนะเลือกตั้งพรรคประชาชน ก็ยังเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ดีครับพี่น้องครับ และภายในเวลาไม่ถึง 15 นาที ผมตอบแบบด่วนๆเลย ผมตอบคำถามในใจพ่อแม่พี่น้องที่มีอยู่ไม่มากก็น้อย ว่าสองทำไม และสองยังไง หวังว่าจะทำให้พี่น้องกระจ่างใจได้มากขึ้น และเข้าคูหาพร้อมๆกันเพราะเรามีนัดกัน 24 พฤศจิกา กาหมายเลข1แล้วเรามาเปลี่ยนอุดรไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
เปลี่ยนอุดรให้ก้าวไกล ให้อบจ.รับใช้พี่น้องประชาชนขอเสียงดังๆให้กับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อีกครั้งหนึ่ง ถามย้ำกันอีกครั้งว่า 24 พฤศจิกาพี่น้องชาวอุดรพร้อมเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนกาเบอร์ไหน เบอร์ไหน เอาให้เต็มที่นี่คือความหวังและความฝันของพี่น้องชาวอุดรเหลือเวลาอีกเพียงแค่6 วันเท่านั้น เวทีของชาวอุดรในวันนี้จากการลงพื้นที่อย่างหนัก จากการคัดสรร คนที่จะเป็นตัวเลือกของพี่น้องชาวอุดร คณิศร คุยลังผู้สมัครหมายเลขหนึ่งจะเป็นตัวยืนตัวหลักเป็นความฝันของพี่น้องชาวอุดรเอาละวันนี้ขอความมั่นใจแน่นๆหนักๆอีกรอบหนึ่ง
ก็ปราศัยจบแล้วนะครับ แล้วก็สองข้อเหตุผลนะครับ
24 นี้เข้าคูหากาเบอร์
สองเหตุผลที่ต้องเลือกคุณคณิศรนั่นก็คือคุณคณิศรนั้นมีความพร้อม
เข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์
ขณะนี้คุณพิธานะครับกำลังรับ
กากันให้ถล่มทลายครับ สำหรับด้านหน้าเวทีนะครับทางหัวหน้าทีมพิธายังมีเวลา
พวงมาลัยดอกดาวเรืองกับพี่น้องนะครับ
ที่จะถ่ายรูปกับพี่น้อง
วันนี้เราก็จะเห็นด้านหน้าเวทีนั้น
ชาวบ้านดุงนะครับ
แน่นคนลุกนะครับลุกมาเพื่อที่จะมาใกล้
ชาวอำเภอทุ่งฝน นะครับด้วยเวลาจำกัดนะครับ และที่สำคัญที่สุด ฝากต่อนะพี่น้องเด้อ ฝากบอกกันต่อไป การเลือกรอบนี้บ่แม่นการเลือกเพื่อหน้าตาผู้ใดที่จังว่าหน้าตอมเพิ่นว่าการเลือกรอบนี้เป็นการเลือกเพื่อพี่น้องชาวอุดรโดยเฉพาะ เงินงบประมาณกว่าพันล้านบาทต่อปีคณิศรจะทำให้ดู เลือกรอบนี้กาคณิศรได้คุณพิธาเป็นของแถม
บางท่านก็ซื้อสินค้าที่ แม่ค้านำ
เลือก
มาขายนะครับ
คณิศรรอบนี้ได้ธนาธรเป็นของแถมเพราะฉะนั้นแล้ว
เป็นหมวกเป็นเสื้อนะครับ แล้วก็ให้คุณพิธานั้นได้เซ็นเป็นที่ระลึก
ของแถมดีๆจังสิพี่น้องอุดรเอาบ่เอา
นะครับก็
เอามาเอา
นี่คือบรรยากาศนะครับที่เวทีบ้านดุงนะครับ
ท่านเอาปากกาเบอร์หนึ่งก็ได้ครับจะได้ครับ และท้ายที่สุดนะครับสำหรับเวทีวันนี้ขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณทีมงาน นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันสักหนึ่งภาพพี่น้องขยับเข้ามาครับพี่น้องขยับเข้ามานะครับหัวหน้าพิธาจะหันหน้ามาทางนี้แล้วเซลฟี่คืนไปกับพี่น้องชาวอุดร นะครับขอเชิญสสพูดเลยครับนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเซลฟี่นะครับขอให้พวกเราได้ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมรับฟังวันนี้ก่อน นะครับขอให้พี่น้องได้มาร่วมรับฟังกับพวกเรากันก่อน แสดงความมั่นใจให้ชาวอุดรวันนี้ชาวประชาชนขอขอบคุณพี่น้องชาวอุดรที่ส่งกำลังใจและจะส่งคะแนนให้พวกเราในอีกไม่กี่วันข้างหน้าขอเบื้องต้นขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณล่วงหน้ากันไปก่อน โอ้แน่นอนเราเวทีบ้านดุงนี่เนาะ เมื่อนี้แสดงว่าข่อยหาเสียงปรบมือนะพี่น้องตบดังๆยาวๆตบดังๆยาวๆครับเอาได้เวลาถ่ายรูปกันนะยับเข้ามาครับมานี่นะครับช่างภาพอยู่ด้านหลัง คนด้านหลังขยับเข้ามาครับขยับเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะบันทึกภาพ ไม่ต้องสงสัยเลยเนาะมันสี่เหลี่ยมตากันเนาะนะครับ พี่น้องต้องขอบคุณนะครับ ความหวังของพี่น้องชาวอุดรนะครับพี่น้องสิเห็นว่า สองรอบที่ผ่านมาในการยุบพรรคของประชาชนเนี่ยไม่สามารถหยุดพวกเราได้โอเคพระเชิญครับหันหน้าไปทางโน้นครับ ถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมกับพี่น้องประชาชน โอเคนะครับโอเคนะครับ เรื่อง
เป็นช่วงสุดท้ายนะครับคุณพิธาก็จะถ่ายรูปเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านล่างนะครับ
สวัสดีถ่ายรูปแล้วสี่ทีเด้อ เอาพร้อมยังข้างหลังพร้อมยัง ชูมือขึ้นมา ชูมือชี้ขึ้นมา
ที่มาฟังปราศัย
ชูมือชี้ขึ้นมาแล้วบอกว่า ขอคนไม่ต้องเปิดแฟลชได้ไหมแฟลชสองเราไหมครับเปิดแฟลชมือหนึ่งเปิดแฟลชมือหนึ่งชูนิ้วก็ยากเนาะ
เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านหลังกันนะครับ
24 พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ ให้อบตครับเปลี่ยนอุดรไปด้วยกันให้คณิศรคุยดังเป็นนายกอบจ.อุดรรับใช้พี่น้องชาวอุดร4 ปีนี้เรามาพิสูจน์กันเพื่อความมั่นใจดังๆอีกรอบหนึ่ง24 นี้เข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ ขอบคุณและสวัสดีครับเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณครับพี่น้องชาวอุดรครับขอบคุณครับ คุณพิมพ์ครับ กระติบเผากระติบเผาเด้อกระติบเผา ดูแลกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีเป็นลมนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับดูแลกันนะครับดูแลกันนะครับ ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ทุกคนก็มายังจุดที่คุณพิธากำลังจะลงจากเวทีนะครับ แล้วก็วันนี้จะเห็นว่ามีรถตู้มารอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งคุณพิธา กันที่รถตู้เลย คุณพิธาขึ้นรถตู้ไปแล้วนะครับ คุณพนิดาก็เดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาจันมาเจอกันโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย